สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเกษตรบ้านเฮาครับพี่น้องผมนะครับ มื้อนี้มาพ้อกับดาบแอคือเก่าครับพี่น้องผมนะครับผม ขอนำพาพี่น้องนะครับ เข้ามาเบิ่งผักบุ้งแก้วคือเก่าเนาะครับเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อเด้อนะครับผม หลังจากที่ส่งไป ตัดส่งไปมื้อหนึ่งหั่นเนาะครับเนาะ อาทิตย์มื้อหนึ่งหั่น หนองคาย อุดรนะครับ แล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับเนาะ 50 โลครับพี่น้อง ส่งไปมื้อหนึ่งหั่น งานเดียวเลยครับนี่ ผมส่งยอดพันธุ์เนาะครับเนาะ 50 โลนะครับ นี่ก็เริ่มยาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ท่านใดต้องการเด้อครับเด้อ ก็ทักเข้ามาได้ครับผมนะครับ ฝากอาชีพเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ท่านใดยังมองหาอาชีพอยู่นะครับผม ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ เป็นรายได้ซุมื้อก็ว่าได้ครับพี่น้องผมนะครับ อันนี้ขายรายวันเลยครับ พี่น้องท่านใดอยากหาอาชีพนะครับผม อาชีพที่มันได้เงินง่ายๆ นอนเว็นอยู่กับเงินก็งอกเงยครับพี่น้องผมนี่ อีหลีเลยครับ นอนเว็นอยู่ เงินก็ป่งออกนะครับนี่ นอนเอาขาขึ้นห้างอยู่ก็ได้แต่ละมื้อนะครับ บ่ต้องหดน้ำครับพี่น้อง <laughs> จะง่ายคัก อาชีพนี่อาชีพของคนขี้คร้านคักอีหลีครับพี่น้องผม ขี้คร้านส่ำใดก็เฮ็ดได้คือเก่า นอนเว็นอยู่ก็เฮ็ดได้นะครับ เมาค้างจั่งลุกขึ้นมาเก็บก็ได้ครับนี่ เป็นอาชีพที่ง่ายแฮงที่สุดคืออาชีพผักบุ้งนี่แหละ ขอให้มีน้ำนะครับ เฮาก็หว่านปุ๋ยหว่านหยังไว้ นอนเอาขาขึ้นห้างได้ครับบัดนี้นะครับผม นอนฮูเมือขึ้นก็มาเก็บเอาเงินไปส่งโลดครับนี่นะครับ ฝากพี่น้องนะครับเด้อ ท่านใดอยากได้เนาะครับเนาะ <laughs> ผมเรียกหัวงาน <laughs> งานอิหยังคือสิง่ายคักนะครับ 065 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ 0652204097 นะครับ ท่านใดต้องการสายพันธุ์ผักบุ้งแก้ว อันนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ พันธุ์ใหม่พันธุ์ใหญ่กว่าเดิมนะครับผม งามๆครับพี่น้องนะครับ นี่อาทิตย์หนึ่งครับ ผมตัดไปส่งให้เพิ่น แล้วก็เริ่มยาวอีกเนาะครับเนาะ พร้อมที่ส่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฮากเดินฮากเต็มที่นะครับ 0652204097 นะครับผม ผู้ลางคนว่า โอ้ เจ้าจะบอกเบอร์โทรดูหลาย ข้อยเอียนเลย <laughs> นะครับผม เอา ฝากพี่น้องกันแน่ก็แล้วกัน ที่เว้าดูๆนี่ก็ย้อนอยากให้พี่น้องได้ พี่น้องได้เงินได้ทองเข้าครอบครัวไปใช้ค่าน้ำค่าไฟหั่นล่ะ บัดยามได้ค่า บัดค่าฟืนค่าไฟมา สิแล่นหายืมทางนั้น แล่นหายืมทางนี้ บ่เป็นท่าเด้พี่น้องนะครับผม มื้อละ 100 200 300 ก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ พอได้แก้ขัดตัวนะครับ ฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ท่านใดนะครับ สนใจอยากได้พันธุ์ผักบุ้งแก้วนะครับผม ไปปลูกงามๆครับพี่น้องผมนะครับ ครับ โทรทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ บ่บอกอีดอกเบอร์โทร ว่าสิฮ้ายผม <laughs> ว่าสิบอกดูหลาย ผู้สาวสิจำเอานะ ผู้สาวสิจำเบอร์โทรบ่ไหวเด้นี่ โทรมาดู บ่เป็นท่าเด้ ว่าสิโทรมาสั่งผัก บ่แม่นโทรมาคุยโฆษก บ่เป็นท่าเด้นะครับผม นะครับ เตรียมส่งเลยนะครับ ยอดพันธุ์นะครับ ใหญ่แฮงพี่น้องผม โอ้ย พุ้น เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอานะครับ บ่แม่นเล่นๆ เด้อ พันธุ์นี้นะครับ พันธุ์หนัก ยอดใหญ่นะครับ ถ้าเป็นคนก็ โอ้ ถ้าเป็นผู้สาวก็อุ้มบ่ขึ้นพุ้นละนะครับผม แล้วถ้าเป็นผู้สาวหนักปานใดก็สิอุ้มเอาอยู่เด้ล่ะเนาะ ผู้ลางคนว่า <laughs> นะครับผม เอ้า นี่แหละครับพี่น้องนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวเบิ่งไอ้อันผักบุ้งเงินล้านนะครับเนาะ ยามใดเนาะสิเป็นเงินล้านนำเพิ่นนะครับ เห็นแต่เพิ่นลงคลิปผักบุ้งเงินล้านนั่นว่า โอ้ย ผมเอาแค่เดือนละหมื่นนี่ละ <laughs> เอางานละหมื่นนี่ละต่อเดือนนี่ ปลูกสี่งานได้ 40,000 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ต่อเดือนเด้อนะครับผม เอางานละหมื่น งานละหมื่นต่อเดือนนะครับ ปลูกสี่งานก็ 40,000 นะครับ พี่น้องผม นอนเอาขาขึ้นห้างอยู่ก็ได้ <laughs> นอนเอาขาขึ้นห้างอยู่ก็ได้ งานอิหยังมันสิโพดสิโพดนะครับ พี่น้อง พอเฮ็ดครับพี่น้อง พอเฮ็ดเด้อครับเด้อนะครับ อันนี้เป็นงานของคนขี้คร้านเด้อครับเด้อ ใครคิดว่าเจ้าของขี้คร้านหาอาชีพหยังนอว่าซั่น <laughs> นะครับ โทรมาหาผมโลด ผมสิแนะนำนะครับ อาชีพขี้คร้าน อาชีพนี้อาชีพง่ายๆ นะครับ กล้วยๆ <laughs> เบิ่งครับ ลำนี่บ่ธรรมดาเด้อครับเด้อ เบิ่ง อุ้ย เสียงอาจสิแฮงแหน่ ค่อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่ได้เอาไมค์มานะครับ อัดสดเลยนะครับ พี่น้องผม อัดสดๆ ไปเลยนะครับ <laughs> มันจั่งสดนะครับ มันจั่งแน่นอน มันจั่งมีการตั๋วกัน จั่งไปตัดต่อเนาะพี่น้องเนาะ ไปตัดต่อเอาแต่ม้วนงามๆ ให้กันเบิ่งบ่เป็นท่าเด้นะครับ นี่แหละครับผม มันก็เริ่มยาวนะครับเนาะ อันนี้ผมตัดทีหลังหมู่นะ ส่วนกำลังสิแตกยอดนะครับ ส่วนทางนั้นตัดก่อน มันก็หมุนไปจั่งซี้แหละครับพี่น้อง ผมก็ตัดทางนั้นส่งก่อน แล้วก็มาตัดข้องนี้นะครับ แล้วก็มาตัดข้องนี้ มันก็บากันแหน่ 2-3 มื้อจั่งได้ส่งซี้นะครับ ทางนี้มันก็เลยสั้นแหน่จักหน่อย แต่ว่าออกมานี่ โอ้ คักพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ้น ลำมันกำลังแตกออกมานะครับผม เอา ถ่ายกล้องเร็วหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าสู่วิ่งเด้นะครับ <laughs> เพิ่นคนว่า เจ้าแกล้งกล้องซ่าๆ แหน่ ว่าซั่น ข้อยสิวิ่ง ว่าซั่น เพิ่นคนเนาะครับเนาะ เอา เทิงเบิ่งเทิงดมยาดมไปนำก็แล้วกันครับพี่น้องผมนะครับ ว่าบ่เป็นละ ฟ้าวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ กระโปกกระเป๊ก มันก็ลงได้แล้วนะครับ ในหั้น โอ้ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยนะครับ ลูกเมียก็บ่มีดอก จะไปไสระเบิดดอก ลูกเมียก็ได้ ลูกเมียก็บ่มี เมียก็ทุกข์ทุกข์นะครับ เมียบ่มีเด้อครับพี่น้องผม มีแต่ผักบุ้งแก้ว <laughs> เฮ็ดให้รวยนะครับผม เอา ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ที่เข้ามารับชม เบิ่งไปเรื่อยพี่น้องผม คลายเครียดไปนี่ละ บ่ได้หยังก็ซ่างหัวเท่ารายการนี้ <laughs> นะครับ คลายเครียดไปนี่พี่น้องเอ้ยนะครับ พุ้นเถียงน้อยคอยนางผมนะครับ ทางนี้ก็เลี้ยงกบเด้อพี่น้อง เลี้ยงกบไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เด้อครับ พุ้นนะครับ โอ้ หันกล้องเร็วแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลายตาเด้อนะครับ ผมก็เลี้ยงกบไปนำนะครับ ปีหน้าสิเพาะกบเด้อพี่น้องเด้อ ฝากข่าวถึงพ่อค้าแม่ค้าเด้อนะครับ ปีหน้ามารับกบผมเนี่ย มื้อละกระเซอเกียนพุ้นละคือเสียออกกับฮวกนะครับ <laughs> มื้อละกระเซอเกียนนะครับผม ปีหน้าสิสมกบสมฮวกครับพี่น้องนะครับ เดือนมีนานะครับ เจอกัน โทรมาสอบถามได้โลดครับ ฮวก เดือนมีนาเด้อครับเด้อ เริ่มเปิดงานเลยนะครับ เอา ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อครับเด้อนะครับ ที่เข้ามารับชมมื้อนี้ มีสาระแหน่ บ่มีสาระแหน่ก็ซ่างหัวตัวพี่น้องเอ้ย ปนกันไปนะครับ ฝากแต่ท่านใดสนใจเด้อครับเด้อ โทรเข้ามาถามโลดครับ บ่ต้องคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลางเทื่อผมตอบไปพี่น้องบ่ได้เปิดอ่าน มันก็สื่อสารกันบ่ฮู้เรื่องนะครับ ไผอยากได้ไผสนใจโทรเข้ามาถามโลดครับ ราคาบ่มีปัญหาครับ คุยกันได้นะครับผม แบ่งปันอาชีพให้กันครับ แบ่งปันกันไปสร้างรายได้เนาะครับ พี่น้องเนาะนะครับ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้นะครับ แจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปก็จะได้ขึ้นปั๊บเด้งปั๊บโลดนะครับ สิได้เห็นก่อนหมู่โลด สิได้เห็นก่อนหมู่โลดนะครับ <laughs> เน้นว่าได้เห็นก่อนหมู่ จั่งใดก็ซ่างนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เอา ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเลยครับ อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อครับเด้อนะครับ มื้อนี้ตะเว็นก็สวยเติบละ สิได้ขึ้นบ้านแล้วละ บ้านนี้ข้าวเช้าบ่ได้กินอยู่ ขึ้นไปหานอนเว็นเอาขาขึ้นห้างก่อนนะครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อเก็บงานส่งนะครับ เอาเงินเท่านั้นล่ะ เอาเดือนละหมื่นพอครับพี่น้องผม งานหนึ่งนี่ เอาเดือนละหมื่นก็พอ ส่งอีก 50 โล <laughs> ได้เงินหมื่น <laughs> โอ้ย บอกให้งึด เป็นไปได้อีหลีครับพี่น้องผม เอาลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อครับเด้อนะครับ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับผม โอ้ย ผู้ติดตามแฮงน้อย <laughs> บ่ทันได้เงินยูทูบอยู่พี่น้องเอ้ย แต่เงินผักบุ้งนี่ล่ะ เอา ไปก่อนครับพี่น้องผมนะครับ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดีฝั่งลาวนะครับ แล้วก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทย สวัสดีครับ